มาจ้ะ ฮอดเวลาปล่อยน้ำแล้ว ปล่อยน้ำออกก่อน ปลาสิน็อกน้ำ ต้องปล่อยน้ำใส่ ถ้าน้ำมันเริ่มเขียวเริ่มดำแล้ว ได้ปล่อยน้ำใส่ ปล่อยน้ำใส่ใหม่ บ่ได้จ้ะ เพราะว่ามื้อวานนี่ปลานิลสิน็อกน้ำ ถ้าฝนมาว่าซั่นก็ย้านน็อกน้ำฝนเลยไปบ่เปิดใส่ บ่ได้เลยจ้ะ ตายเป็นสิบมื้อวานนี่ นี่จ้ะ เริ่มปล่อยใส่ ถ้าเห็นตัวปลาจั่งซี้ นี่จ้ะ สิใสล่ะ ขับน้ำเสียออกก่อนจ้ะ ปล่อยน้ำเก่ามันออกก่อน ว่าสิถ้าฝนมาจั่งสิปล่อยว่าซั่น ฝนเร่งว่าซั่น บ่ได้เลยจ้ะ ปลาน็อกน้ำ